Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า แห่งนี้ หลังจบ Premium Blockbuster และนี่คือเกมสุดท้ายที่จะตัดสินแล้วข้อละ ห้า คะแนน ก่อนที่ไปแข่งขัน ผมอยากแนะนำสถานที่เที่ยวให้กับคุณ วันนี้อยู่กับคุณไอซ์อยู่แล้ว คุณไอซ์ ศรัณยูเนี่ย ไปเที่ยวบ่อยมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องแนะนำครับว่ามีที่ไหนที่แบบ
ครับ
unseen อยากจะแนะนำบ้าง
อยากให้ไปแถวเหม่งจ่ายนะครับ
โอ้ยไม่เคยไปเลยอ่ะ
ใกล้จังเลยอ่ะใกล้ไป
เหม่งจ่ายอยู่ไหนอ่ะเหม่ง
เอา เอาไกลๆ
ออก
จ่าย
หน่อยดิ โอ้
เหม่ง
ออกไป
โหเม่ง
จ่ายอยู่ไหน
แล้วเจอ
จ่าย
อยู่ประเทศ
เลย
เลยเหรอ
จีนหรือเปล่า
<laughs> เอางี้ตอนนี้กำลังอินกับที่หนึ่งก็คือจังหวัดตรัง อ่าหลายคนเวลาคิดถึงภาคใต้ก็อาจจะไปภูเก็ตหาสองแม่เลย
อ่า
แต่จริงๆแล้วถ้าเราลงใต้ไปเนี่ยเราจะผ่านตรังก่อนตรงช่วงเขาช่องลม
อ่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดกาแฟแหล่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับที่นำเมล็ดกาแฟเข้ามาตั้งแต่สมัยก่อนถึงได้ชื่อว่าเขาช่องลมเป็นสถานที่ปลูกกาแฟแล้ววัฒนธรรมของตรังเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากมันผสมกันระหว่างคนจีน แล้วก็ชาวมาลายูที่เข้ามา
โอ้เหรอ
เป็นพวกปราณากันที่เข้ามามันก็จะมีทั้งวัฒนธรรมจีนผสมกับชาวอิสลามด้วย
อ่า
มีวัฒนธรรมอย่างงานศพที่อื่นเนี่ยถ้าสมมติว่าจัดงานศพเนี่ยก็จะเป็นแบบโศกเศร้าเสียใจแต่ว่างานศพสำหรับชาวตรังคือการเฉลิมฉลองเพื่อบ่งบอกว่าเรากำลังได้ส่งคนตายเนี่ยไปสู่สวงสวรรค์จัดงานเจ็ดวันเจ็ดคืนกินอาหารทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่แนะนำให้ใครเป็นศพเพื่อที่จะจัดงานนะครับ
ไปร่วมงานไปร่วมงาน
ไปร่วมงานไปร่วมงานคือมันมีวัฒนธรรมที่ที่น่ารักอยู่ในนั้นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามอะไรสวยงาม
ดูแล้วอยากตายเลย
เอ้ยยังยังไม่ตายอยากเอางี้
ไม่ มัน
อย่าลืมนะ
เออ
ถ้าพี่หอมเป็นไรไปพวกเราไปเฉลิมฉลองให้กันนะ
ไอ้เจ้าสแตมแต่งเพลงนะเตรียม
อาหารอร่อยด้วย
ทีมแม่ๆล่ะครับมีสถานที่ที่ไหนที่อยากจะชวนเราไปเที่ยวบ้าง
ภูเก็ต
ภูเก็ต
อุ้ย
ภูเก็ตไม่จะบอกว่าตอนนี้ภูเก็ตอากาศดีมาก
สาวภูเก็ต
สมมติไปภูเก็ตให้ไปเที่ยวอะไรบ้างขอเป็นภาษาใต้เชิญครับ
โอ้ ไปไหนดีไปไหนอะ
ไปไหนอะ
ภูเก็ตแฟนตาซีอะภูเก็ตแฟนตาซีอะ ตอนนี้ตอนนี้มีเอ่อเขาเรียกว่า
มีมีอะไรอะ
Carnival Magic
Carnival Magic มันมีไฟเยอะๆนะ
Carnival Magic มีไฟเยอะๆมีไฟ
ไฟเยอะ
เป็นสวนเป็นสวน
เยอะๆเป็นแบบเป็น
ๆเป็น
theme park เป็น theme park ซึ่งจะบอกว่าลูกชอบ
ทีมพอ
ลูกชอบลูกชอบ
มากพ่อแม่พี่น้องพาเด็ก
ลูกชอบ พวกคุณก็ไปเที่ยวกันนะฮะถ้าเกิดว่าเขาแนะนำกันแล้วก็น่าจะไปกันแต่ตรงนี้ต้องใช้ acting ล้วนๆเดี๋ยวจะได้เห็นการแสดงของพวกเขาทักษะในการแสดงที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่เปรียบเสมือนรัชดาลัยอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะมีไวเลสให้ใส่อย่างนี้นะฮะแล้วก็มีคนดูกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนอยู่ตรงนี้ ทีมเนี้ยคะแนนนำได้เล่นก่อนนี่คือเกมใบ้ทะลุจอ วิธีการคือหัวหน้าทีมจะนั่งอยู่ที่โซฟาสามคุณแม่นี้จะมายืน เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะไม่ใบ้นะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไร เขาจะเล่นซีนในนั้น ซีนในภาพยนตร์เรื่องนั้นและเขาก็ต้องตอบให้ได้ห้ามเอ่ยชื่อตัวละครในนั้น ห้ามเอ่ยชื่อนะฮะห้ามเอ่ยชื่อหนังนะแต่ทำ acting จนเขาตอบได้พร้อมแล้วเชิญทั้งสามคนมาทางนี้เลยครับ
บุญรอดบุญรอดบุญรอด
ยัง
ไม่ได้ขาย
นี่คุณก็เขาเขาเดินเฉยๆ
นี่นี่มีฝรั่งอยู่ดิ
นี่แค่เดิน
แล้วมันดูยังไง
ทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้าแค่แค่เดินขึ้นมาก็บุญรอดแล้วเหรอนี่พร้อมนะโนโน่
ครับ
เตรียมตัวเริ่ม
วิงการเดียมเลวิโอซา
แฮร์รี่พอตเตอร์
เออ
อ่ะถูกหลังฉันสิจ๊ะ
ดันดาราตันดารา
ดันดารา
อ่าเมียน้อย
เราก็จะไปคอยดู
ไปแอบซุ่มไปแอบซุ่มดู
อะไรวะสายลับจับบ้านเล็ก
สายลับจับบ้านเล็ก
อ่ะเมื่อกี้เลยบุญรอดอ่ะ
ปากกระป๋อง
ปากกระป๋องปากกระป๋อง
อะไรวะ
อีสมทรงอีบ้าตรงข้ามกับตรงข้ามกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไอ้ไอ้ฟัก
ไอ้ฟักถูกต้อง
อะไรวะ
ฉันคือโสเพณี
นั่นแหละ
ทางคุไบ
ทางคุไบได้
ฮาสปัญญา
อะไรวะไม่ใช่นันยาอะไรวะ
พูดออกมาพูดออกมา
ตัวอะไร
อะไรออนอะไรวะ
นั่นแหละถูกแล้ว
โบกี้
ไลออนคิง
ไลออนคิงได้
ไปไปเกาหลีไปเกาหลี
เออมันชื่อรักไม่ต้องการเวลา เออ
ไม่ต้องการเวลา
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักอ่ะ
ร้องคนละเพลง
ยินดีที่ไม่รู้จัก
อ๋ออะไรไอพี่เต๋อพี่เต๋อใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่คิดชื่อเรื่องไม่ออกแฟนกันวันเดียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูดูนี่อะไร
ปวดหัวกวนมึนโฮ
กวนมึนโฮได้
ลุงโหหล่อทะลุแป้งเลยอ่ะหล่อทะลุแป้งเลยอ่ะลุง
รถรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
เออได้อ่ะอันนี้เล่นเหมือนแน่
สาบกระสือปอบหยิบ
อ๋ออย่าทำหนูอย่าทำหนูอ้าว
ปอบ
หมดไปเลยซีอุยโอเคเก่งมากแม่ๆทั้งหลาย acting สุดทะลุจอจริงๆเออ
พี่ยาก
entertain มากเลยอ่ะ
entertain ไหม
entertain มากเล่นดีมากเลย
แล้วดูเขาเขาจับ character ชัดๆ เด่นๆ ออกมา
ให้เขาเล่นให้เขาเล่นอีกรอบได้ไหมครับผมกำลังเพลินเลยครับ
เพลินเลยใช่ไหมนี่พวกคุณได้ไปทั้งหมดแปดเรื่องคูณห้าเท่ากับสี่สิบบวกเก่าอีกสี่สิบห้าตอนนี้นำไปแล้วแปดสิบห้าคะแนน
แปดสิบห้า
แต่ ทีมนี้บอกว่าจิ๊บจิ๊บฮะเขาบอกว่าเขาแซงได้อยู่แล้วและชนะถ้าเกิดได้สิบเอ็ดเรื่อง
โอ้โห
สบายมากสิบเอ็ดเรื่องเพราะว่านี่
ชอบเอาชนะชอบเอาชนะ
เอาชนะ
ต้องชนะ
เดี๋ยวผมต่อให้เดี๋ยวผมต่อให้ให้ไอซ์กับสแตมไปเล่นเลยครับเดี๋ยวผมนั่งกินนั่งดู
แม่เสีย
คุณต้องอยู่ด้วยคุณต้องเล่นด้วยแต่คุณได้เปรียบเพราะอะไรเพราะน้องไทม์นี่ คือเป็นคนที่ เป็นคนที่ดูหนังเยอะมากงานเงินไม่ทำที่ออฟฟิศที่ให้ทำไม่ทำไม่ทำงานไปดูหนังตลอดเวลาจำได้ทุกเรื่องพร้อมนะสิบเอ็ดเรื่องชนะ
อยู่ๆก็อยากเอาชนะขึ้นมาในวันนี้
อุ้ยง่าย ทุกเรื่องมี character จับให้ได้
มี character ที่เราจำไม่ได้
เออ
เขาประจำที่
ตรงกลางเลย
พาไปอยู่ตรงกลาง
เลยครับ
กินไปคุยไปได้เลยสิบเอ็ดเรื่อง เริ่ม
ช้างกูอยู่ไหน
องค์บากต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
อีน้อยอีน้อยมันเป็น
ร่างทรงไป
โอ้โห
วิญญาณฉันรอที่เธอ
โกโบริ
โอ้ก็อะไรวะคู่กรรม
คู่กรรมได้ไป เอาเลย
วันนมอวันนมอ
แหวนข้าอยู่ไหน
เออแหวน
ตลอดออฟเดลิง
ตลอดลิงได้
โอ้ย
Baby Shark Baby Shark
ขูดหน่อยเอามะพร้าว
โจ
Baby Shark นี่เล่นให้เหมือนเขาเรียก Baby Shark แล้ว
พูดมะพร้าวเรื่องอะไรแม่เบี้ย
แม่เบี้ยใช่
มะนาวมะนาว
มะนาวหล่นยื่นมือเลย
นางนาคแม่นาคพระโขนง
เออ
พี่มากพระโขนง
พี่มากพระโขนงไป
ตีวันเล่ให้เธอจ๋า
สตีเหล็กได้
ตัดผมหน้าหมาเลย
แฟนฉัน
ไม่ใช่
อะไรวะ
อีกอันหนึ่ง
ตัดผมหน้าหมาเหรอ
อะไรอ่ะ
ข้ามข้ามไป
ตะเกียงวิเศษ
ถูตะเกียงตะเกียง
อลาดิน
เออ
เพื่อพี่น้องข้าจะสู้หลังชนฝา
บางละจัน
บางละจันไป
ฉันอยู่ใน
เร็วคุณพี่เร็วเร็วเร็ว
นี้มานานแล้ว
ผมไม่เล็กนะครับ
ข้ามได้ไหมคะ
ผมไม่เล็ก
ข้ามข้ามไป
โอ้โห
พี่มา
เชชิชาปาจาจา
ยิบมันอาจารย์ยิบมันกังฟู
กังมีคำว่ากังฟู
กินไผ่
อะไรฮะ
กินไผ่กินไผ่
กังฟูอะไร
ตัวอะไรกินไผ่
กังฟูแพนด้าไป
แจ็คน้อยนา
แฟนฉัน
เออ
แฟนฉันไป
เร็วคุณพี่
แท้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 
หลวงพี่แจ๊สสี่จี
หลวงพี่แจ๊สสี่จี
Multiverse Multiverse
โอ้โอ้ด็อกเตอร์สเตรน
ด็อกเตอร์สเตรน
ให้ได้ไหมให้ด้วยให้
ได้หรือเปล่าอันสุดท้ายได้หรือเปล่าอย่าบอกนะว่าได้สิบเอ็ดอ่ะ
ด็อกเตอร์สเตรนจบ
Acting
เก่งมากเลยอ่ะ
ผมไม่เคยเห็นคุณสแตมลงไปกิ้งกับพื้นบ่อยขนาดนี้ ไอ้คนเราจะจะแบบใบ้แม่เบี้ยมา Baby Shark ถ้าได้สิบเอ็ด ไทม์เข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าน้อยกว่านั้นโนโน่ได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตและทีมของคุณได้ไปทั้งหมด สิบสอง ชนะเข้าสู่รอบแจ็คพอต
เอาเบบี้ชักผมตาม
หัวเราะทีหลังหัวเราะทีหลังเอาเลยขยี้
ตะกี้ก้อยบอกเราว่าหัวเราะทีหลังมันดังกว่า
เก่งมากเลยเนี่ย
ฮะ
ดูหนังเยอะมากเลยนะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาก็ตอบเขาก็ตอบหนังได้เยอะมากเพราะเขานึกออก
งานการไม่ทำจริงๆ
ดีมากเมื่อกี้ก็เพลินเหมือนกัน
เพลินใช่ไหมฮะ
เพลินมากจริง
แล้วโมโหไปไปกินไปด้วย เหมือนอยู่โรงหนังจริงๆ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เขาเข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับอ่ะมานี่ฮะ
สุดยอดไปเลยครับ
คุณแพ้ไปนิดเดียวเอง
เก่งมากเก่งมาก
เพราะว่าจริง ๆ แล้วคะแนนสูสีกันมากนะ คุณไม่ได้ไปต่อ
ครับ
นะฮะแต่สนุกไหม
สนุกฮะสนุก
อ่ะฝากกันนิดนึงนะครับ ติดตามคุณได้ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้นะครับก็ได้ที่แฟนเพจนะครับ Youth เอฟ เอ็ม โคราชนะครับแล้วก็ถ้าอยู่โคราชถ้าผ่านไปแถวนั้นก็เปิดฟังที่ Youth เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ครับอยู่กับผมไวเจโนโนได้ทุกทุกวันเลยครับ
ทุกวันนะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์อย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อ อ่ะคุณทามครับ
ค่ะ
คุณคือ แชมป์ของเราจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตและเงิน หนึ่งแสนบาทจะได้หรือไม่ อยู่ที่คุณเลือกแล้ว เพราะว่าไม่ได้คาดคะเนว่าจะเข้าเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะคือคุณถอดใจไปตั้งแต่แรกแล้ว
ถอดใจแล้วค่ะ
แล้วไอ้ไอ้ที่เหลืออยู่นี่ก็ถอดใจนะแต่แม่สู้แบบ
ไม่ถอดใจผมมั่นใจอยู่แล้ว
อ๋อมั่นใจมั่นใจคุณมั่นใจแบบเฮ้ยคำนี้มันง่ายผมไม่ใบ้นะมีอย่างนี้ด้วยเออ คุณจะต้องเลือกสองคนเข้าไปในรอบแจ็คพอตหนึ่งคนจากทีมนี้ อีกหนึ่งคนจากทีมนี้สองคนนี้ทีมตัวเองก่อนเลือกใคร
โอ้ตายแล้วเขาจะหาว่าลำเอียงแต่เลือกพี่ไอซ์อีกแล้วค่ะ
โอ้โห คุณไอซ์ครับมายืนข้างๆเขาเลย
เลือกแบบ
เขาเลือกคุณไอซ์อันนี้แปลว่าเขาอยากได้เขาอยากได้อยากได้เงินแสน ถ้าเขาไม่อยากได้เงินแสนเนี่ย
เขาจะเลือกใคร
เฮ้ยสแตมก็ตั้งใจ
ไม่ไม่ได้ว่าพี่สแตมเลย
แต่ฝั่งนี้สิตัวเลือกดีๆทั้งนั้นเลยคุณจะเอาใครเข้าไปคว้าเงินแสนอะคุณ
ให้น้องๆเขาขึ้นมายืนให้น้องๆขึ้นมายืนมาเดินไหม
ครับคุณลองนึกดูดีๆว่าจะเลือกใครป๋าครับป๋าวันนี้เด็กใหม่มาเต็มเลยฮะ
กัปตันบอกโปรไฟล์ไป
ครับผมโอ้โห คือถึงขั้นน้องเนี่ยมาใหม่พูดไทยไม่ชัดแต่สามารถดูดโครเมียมหลุดจาก bumper ได้
โอ้โห คนหรือไดโว น้องมาใหม่ที่นี่แต่เก่ามาสิบที่แล้ว
ใช่ ช้ำช้ำจากที่อื่นมาหมดแล้ว
เอออ่ะเลือกใครครับ
จังหวะนี้จะต้องตัวท็อปเท่านั้น
ตัวท็อปเท่านั้น
เดี๋ยวนะ ลูบจนผมคลายแล้วนะ
เขาอาจจะทำแจ็คพอตแตกหลายรอบถ้าครั้งนี้แตกอีกอาจจะไม่ได้กลับรายการมัน
โอกาสสุดท้ายของพี่หอม
เออเอาใคร
ขนาดนี้ก็พี่หอมแล้วค่ะ
คุณต้นหอมมาเชิญ คุณได้ตัวท็อปสองคนไม่ได้แสนนี่ไม่รู้ยังไงแล้วนะถ้ารู้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังแล้วตอบถูกได้หนึ่งแสนอย่างแน่นอนเดี๋ยวกลับมาดูนะครับช่วงหน้าสักครู่เดียว
ก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากค่ะอันนั้นใบ้ดีมากๆถึงแม้เขาจะเป็นนักร้องเนาะแต่ว่าเขาใบ้เกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับละครได้แบบ character ชัดมากๆก็อันนี้จะต้องขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะเข้ารอบแจ็คพอตแล้วไปไงพลิกปั๊บเพราะว่าคนอย่างเราอ่ะมันเอาเวลางานไปดูหนังขนาดนี้มันก็คือเข้ารอบได้แบบสบายๆมากๆแบบปาฏิหาริย์แล้วคนที่เลือกมานะคะก็เป็นพี่ต้นหอมพี่ไอซ์คนที่ฉลาดสุดๆตัวมัมตัวสุตินรีขนาดนี้ ดิฉันต้องเอาเงินแสนกลับบ้านให้ได้ค่ะ